จ่ายสองร้อยจะได้กล้วยเชื่อมกี่ถุง อันนี้ถุงละสี่สิบให้เทียบเล่นๆ ถ้าห้าถุงจะได้ประมาณนี้เลย สำหรับเราคือมันคุ้มมากนะที่มาด้วย ช่วงนี้กระแสกล้วยเชื่อมสองร้อยมาแรงมาก เลยให้เพื่อนซื้อมาเพิ่ม อันนี้ถุงละสี่สิบเองแรกจะเอาห้าชุดแล้วแต่ว่าเหลือแค่สองชุดเสียดาย
ตอน
กล้วยเชื่อมชุดละสี่สิบโคตรถูก อืม กล้วยเชื่อมก็ไม่ได้จำเป็นต้องหวานขนาดนั้น อืม เนื้อกล้วยมันจะมีความหนึบๆหน่อยแล้วก็ไม่ได้เละมาก กะทิคือแบบเค็มๆหวานๆตัดแบบกำลังดีเลยอะ ยาอร่อยมาก อืม แบบรสชาติไม่ได้หวานแสบคอแล้วก็กินได้เพลินๆ อืม เป็นกล้วยเชื่อมทั่วไปที่รสชาติหวานกำลังดีไม่แสบคอกะทิเค็มๆเอามาตัดกับตัวกล้วยแล้วกล้วยหอมมากอ่ะ อันนี้เค็มมันนัวเลย หวานกำลังดีอร่อย กินได้ทั้ง